กลับเข้ามาสู่สัญญาณถ่ายทอดสดตรงนี้ครับ <laughs> เรียกว่าเราอยู่กันในรุ่น BRC ครับ OF11 นะฮะ F11 F11 SJ รุ่นนี้เขาเรียกว่าโอ้โห สายปิกอัพต้องเชียร์ครับ รุ่นใหญ่ของปิกอัพครับดีเซลครับ เขาเรียก Full Red Full Red นะครับ มาครับดูกันมายาวๆเลยนะ ใครที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับโอ้โห พี่ตายบางมด จิตธรรมวราพรพี่จะให้ผมพากอย่างพรุ่งนี้เลยหรือไงมีถามว่าพรุ่งนี้มีแข่งไหมพี่ตายไม่สงสารผมบ้างเหรอ โอ้โห สุดยอดจริงพี่ต่ายเนี่ย พี่ต่ายมานะพี่ต่ายต้องมานะคราวหน้านะส่งเจ้าน็อตมาคนเดียวเลย น็อตบอกปวดขาแล้วพี่ต่าย นะครับ มาแล้วครับกองเชียร์แจ็คเลสซิ่งครับแจ็คเลสซิ่งครับมาแล้วครับเจ๊เก๋อะไรซิ่งบอกเบอร์20ครับอ้าวเดี๋ยวรอดูเข้ามาอภิสิทธิ์วงกาวีสิครับนะฮะคุณอภิสิทธิ์วงกาวี นะครับ แล้วก็ เนี่ยพี่ต่ายเนี่ยต้องมาแล้วพี่เชื่อผมเนี่ยพี่ต่ายบางมดต้องมาเชื่อผม ดูอยู่ที่บ้านคันเบาๆพี่ มาเล่นกัน คิดถึงพี่ต่าย เดี๋ยวนะครับตอนนี้ครับรอกำลังเข้า grid start กันมานะครับตอนนี้เหมือนปากทาง pit น่าจะปิดแล้วนะครับใครที่ออกไม่ทันก็น่าจะเป็น pit start ไป ตรงนี้ป้าย3นาทีครับที่เราเห็นอยู่ นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ นะครับ เราดูตรงนี้ครับหมายเลขแรกเลยที่ grid start แรกน่าจะเป็น45ชื่อขึ้นมาเป็นจตุรนต์เอี่ยมรอดนะครับใช่แจ็คเลสซิ่งหรือเปล่าน่าจะใช่นะ แจ็คเลสซิ่งครับคันนี้ครับหมายเลข45จาก PTT ของพี่พีทธนพล แล้วก็กิจที่2ที่3ข้ามไปเลยนะครับแล้วก็มาเจ้าเบิร์ดครับ52กิติศักดิ์ ชาตพันธ์วิทยาเบิร์ดไฟฟ้าซิ่งนะครับอยู่ตรงนั้นใน grid start ที่4ส่วน grid start ที่5ครับหมายเลข17นั่นคงเป็นนิพนธ์โคศรีครับ1ประสิทธิ์กันยางครับ grid start ที่6ครับหมายเลข88น่าจะเป็นของเจ้าเอ็กซ์ก้าโลครับณัฐวุฒินิ่มดำ X 6.9 ลิตร แล้วก็ตามมาด้วย grid start ที่7นะครับ56พี่โก้ครับกิติศักดิ์ชูจรแสนสุขการยางคอมแพคเบรกครับ และตามมาด้วยพี่โต้งระยองครับหมายเลข50ครับณัฐพงษ์เชิดชูครับ ต่อตรงนั้นครับหมายเลข20นั่นเองก็เป็น20นี่เป็นอภิสิทธิ์วงกาวีครับพี่อภิสิทธิ์วงกาวีและตามด้วย อดิศักดิ์สุขสว่าง และณรงค์กรเจริญรักษา นะครับตามนี้และเขมรัตน์ซ้อนพุทธาแล้วก็บุญทันกรโพธนะครับ ในมุมขวาครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่มอบรางวัลครับนั่นแหละครับอยู่มือหน่อยครับนี่ครับนักแข่งอีซูวันแม็กเลสครับสุดยอดครับนี่ครับผู้บริหารจาก Schaeffler นี่ รุ่นนี้ครับนี่ครับสุดยอดจริงๆครับนั่นแหละครับมีทั้งที่หนึ่งนะครับมองไม่เห็นมันไกลไปนิดนึงนะฮะมีคำป้อมมี ที่เราอยู่ตรงนี้นะมีคำป้อมโต๊ะกังนั่นแหละอ๋อมีคำป้อมโต๊ะกัง มี เจ้าบาสนะครับมี เก๋แล้วก็เจ้าฉัดนะครับ นี่ครับการมอบรางวัลอยู่ตรงนี้อีเวนท์ที่2ครับนั่นแหละครับผู้บริหารจาก Schaeffler นะฮะ เราดูสลับกันไปนะครับโอ้โหได้อะไรกลับบ้านด้วยอ่ะ โอ้โห ได้ของกลับบ้านด้วยอ่ะแจ๋วเลยอ่ะ แข่งรถนะได้ของรางวัลด้วยแน่นะฮะ สุดยอดครับที่1ได้ไปนะครับ ก็เป็นพิธีมอบไปเลย นะครับพิธีมอบไปเลยส่วนจอซ้ายนี่เดี๋ยวเป็น Formation Lab ก่อนนะครับช่วงนี้รักใครชอบใครเชียร์กันเข้ามาครับรักใครชอบใครเชียร์กันเข้ามานะครับคุณบุษยาบอกเชียร์17 17นี่นิพนธ์คดศรีครับ1ประสิทธิ์กันยางส่วนเจ๊เก๋อะไหล่ซิ่งก็แน่นอนครับกิติศักดิ์ชูจรด้วย อภิสิทธิ์วงกาวีด้วยนะครับเจ๊เก๋นี่เชียร์เยอะนะครับ หมายเลข88เหรอ88ไม่น่าจะขึ้นนะน่าจะเป็น98มากกว่านะครับกับอดิศักดิ์สุขสว่าง นะครับนี่ พัดฮะเสียพัดฮะเสียพัดลังนกนะครับเสียพัดลังนก 495นี่เสียพัดลังนกส่วนในมุมขวาครับเป็นการมอบรางวัลอยู่ในขณะนี้ นะครับก็เป็นอีกเลสหนึ่งนะครับน่าจะเป็น มีใครขึ้นมาครับมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับตามนี้นะครับ มีเจ้าสดด้วย นะฮะมีเจ้าสดด้วยมีพี่ต้อนะครับมีเจ้าเก๋นะครับแล้วก็พี่อ้นประกรณ์นะ แล้วก็ คำป้อมนะฮะ ตอนนี้ครับแถว corridor ฝั่งซ้ายนะครับเข้าสู่ป้าย 2x2 นะครับ Rolling Start ครับนี่ฮะหมายเลข98นี่ครับเจ้าปอนยังอยู่นะครับเจ้าปอนเมื่อวานรถมีปัญหาครับเสียดายจริงๆปอนพยายาม จะขึ้นมานะฮะนี่คือแชมป์เก่าของรุ่นนี้เลยนะครับ ถ้วยประธานนะครับเจ้าปอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปล่อยตัวนะครับพร้อมกับการมอบรางวัลฝั่งขวาไปในตัว นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นจูเนียร์ลีกนะฮะมีเจ้าพัดขึ้นมาละนะครับเจ้าพัดมีพี่น้ำลักกี้สปีดนะครับ
ถ้าปิกอัพมันเยอะจังวะ
มีเจ้าสดนะครับ
ฮะ
ไปครับดูการปล่อยตัวดีกว่าครับ
ตอนนี้เหรอ เป็นดูร้านน่าจะเป็นรถเก๋งหรือเปล่า45 นาทีอ่ะ ตอนนี้เหรอ
เอาแล้วครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับในจังหวะนี้ครับแหมเรียกว่าชุดออกมาครับกับ OF11 ครับตอนนี้ครับขยับขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นหนึ่งครับ นิพนธ์คดศรีครับหนึ่งประสิทธิ์กัญญาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าดูไม่ผิดนะครับตอนนี้ ขยับขึ้นมาครับเดี๋ยวรอไล่เรียงนิดนึงนะครับ แล้วใครขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆครับดูไปควบคู่กันกับการมอบรางวัลนะครับ นี่ฮะเจ้าปอจากไว้ครับหมายเลข98ขยับขึ้นมาตอนนี้ครับตกลงไปครับจตุรนต์เอี่ยมรอบหรือเจ้าแจ็คครับโดนพี่โก้ครับกิติศักดิ์ชูจรครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับ2อแล้วนะครับแล้วก็เบิร์ดเข้ามาครับไฟฟ้าซิ่งนะครับนี่ครับ พี่โก้เกือบหลุดออก track ไปครับดีครับดึงกลับมาได้ครับในช่วง100R นะครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่ครับเจ้า X ครับเจ้า X ครับ 6.9 ลิตรนะครับตกลงไปครับตอนนี้อันดับ2เป็นพี่โก้ครับ มาเป็นแจ็คเลสซิ่งนะครับแล้วตามมาด้วยพี่โต้งณัฐพงษ์เชิดชูครับพี่โต้งระยองอันนี้หมายเลข50นี่นะครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับเสียพัดมาแล้วครับเสียพัดลังนกครับขยับขึ้นมา หมายเลข495ครับ20นี่เป็นอภิสิทธิ์วงกาวีครับอภิสิทธิ์วงกาวีโดนเสียพัดครับเสียพัดช้อนขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้เข้าสู่ทางตรงครับคุณผู้ชมครับและเสียพัดยังไงครับมาเสียพัดขยับขึ้นมาครับอภิสิทธิ์วงกาวีโดนแซงครับ อันดับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนิพนธ์คชศรีนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ1เกียรติศักดิ์ชูจรอันดับ2ที่3เป็นเจ้าแจ็คคลสซิ่งครับจตุรนต์เอี่ยมรอดแล้วก็ณัฐพงษ์เชิดชูครับพี่โต้งระยองครับ ขยับขึ้นมาฮะนี่ฮะ อดิศักดิ์สุขสว่างมาแล้วครับเจ้าปอสปอร์ตไทยพัทยาครับจากไว้ครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับ5แล้วนะครับจากแหมท้ายๆนะครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับไล่แซงครับแชมป์เก่าครับหมายเลข98ครับแซงได้ไหมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ สามารถขึ้นมาได้ถึงเป็นอันดับ3อเลยทีเดียวกับเจ้าปอนอดิศักดิ์สุขสว่างครับตอนนี้ครับขยับแซงขึ้นมาครับแหม เจ้าแจ็คเรซซิ่งครับจตุรนต์เอี่ยมรอดครับตกลงไปครับแหม และยังไม่พอครับเหมือนจะโดนอีกครับเหมือนจะโดนอีกครับแม่แจ็คครับแจ็คทำอะไรครับเนี่ยแจ็คนี่ครับแจ็คขับในรถของพี่พีทนะครับและโดนตอนนี้ครับไล่กดดันอยู่เขมรัตน์สอนพฤชาครับนี่ครับเสียพัดรังนกครับขยับขึ้นมาแล้ว นี่ใกล้เข้าไปครับกดดันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับแหม แจ็คครับแจ็คโดนอีกแล้วครับแจ็คจะโดนแล้วครับทางตรงครับคุณผู้ชมครับดูครับทางตรงตรงนี้ครับแจ็คปีนออกมาครับยังไงครับเป็นการทางตรงครับเอาครับ495ครับเขมรัตน์สอนพฤกษาครับเสียพัดขี่หัวตรงนี้ เสียพัดขี่หัวมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแหมเจ้าแจ็คยังไม่ยอมครับแจ็คเลสซิ่งแจ็คเลสซิ่งยังไงบังอยู่ไหมบังอยู่ครับแหมในจังหวะนี้ครับถือว่าบังได้ดี จารุรนเอี่ยมรอดครับมาจังหวะนี้เสียพัดครับ ดูดมาถึงท้ายรถเลยทีเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกดดันต่อไปครับมีหลายรอบนะครับคุณผู้ชมครับมีหลายรอบ นะครับ นี่ครับตรงนั้นนะครับในส่วนฝั่งขวานะครับมอบรางวัลไปครับมีพี่พีทธนพลทองเจือนะครับยังมี คำป้อมนะครับแล้วก็ โต๊ะกลางนะครับ มีพี่อ้นปกรณ์นะครับยินดีด้วยนะครับ นี่ครับพี่พีทมารับถ้วยครับรถอยู่ในสนาม <laughs> อ้าวภาพตัดมาจอใหญ่แล้วครับคุณผู้ชมครับดูกันได้อย่างเต็มๆครับตอนนี้ครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับอดิศักดิ์สุขสว่างครับขึ้นมาเป็นอันดับ2 overall ครับเจ้าปอสปอร์ตไทยพัทยาไว้ส่งเข้าประกวดคันนี้ พี่โก้ตกลงไปครับตอนนี้พี่โก้แสนสุขการยางครับแถวแถวบางแสนชลบุรีครับมาแล้วครับกับคอมแพคเบรกของเขานี่ครับตอนนี้ขยับขึ้นมาครับแม่พี่โก้ครับโดนเจ้าปอนแซงได้แล้วไปเลยครับตอนนี้ เมื่อวานครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอดิศักดิ์สุขสว่างรถมีปัญหาวันนี้ทำมาได้ดีเลยทีเดียว จังหวะนี้ครับขยับขึ้นมาครับ ไม่ได้ครับพี่นี่ครับโอ้โหจะพยายามแซงขึ้นมาครับจตุรนต์เอี่ยมรอด ยังบังเสียพัดได้แต่ตรงนี้บานออกไปครับเสียพัดจะใช้จังหวะนี้ได้หรือไม่ครับไม่ได้ครับไม่ถึงครับยังเป็นลายของเจ้าแจ็คอยู่นะครับเจ้าแจ็คเรสซิ่งนะครับ495ครับเสียพัดครับเสียพัดลังนกครับโยนไปเรื่อยๆครับ เข้าซ้ายเข้าขวาไปครับเสียพัดลังนกครับเสียพัดลังนกแท้ด้วยนะครับไม่ได้ลังนกธรรมดาครับลังนกแท้ มีลูกนกเต็มเลย <laughs> โอ้โหบินมาจังหวะนี้ ของเชียร์แจ็คเลสซิ่งนี่เยอะทีเดียวนะครับ ที่หนึ่งหายไปไหน นี่ไงที่หนึ่งมาแล้วครับใครอยากดูที่หนึ่งนี่ครับนิพนธ์โคตรศรีครับขับมาห่างเยอะเลยทีเดียวครับตอนนี้เป็นที่สองครับมาไล่กดดันแล้วใกล้คืออ้าวยังไงครับเนี่ยนิพนธ์โคตรศรีจะหนีเจ้าปอนได้หรือไม่ปอนเริ่มเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขยับขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับปอนเวลาดีเลยทีเดียวครับในรอบที่ผ่านมานะครับนี่ฮะยืดหนีออกมาแล้ว พี่โก้ตกไปเป็นอันดับ3 overall ครับแสนสุขการยางและดูคู่หลังดีกว่าครับคู่หลังจังหวะนี้ครับ อ้าวแซงได้แล้วครับแม่เสียพัดลังนกครับขึ้นมาขยับมา1อันดับเป็น4อครับแซงจตุรนต์เอี่ยมรอดหรือเจ้าแจ็คเรซซิ่งได้สำเร็จครับ ส่วนที่1นะครับนิพนธ์โคศรีนี่นำไปยาวๆนะครับนำไปยาวๆ นะครับเดี๋ยวอีกเพียงไม่กี่รอบนะครับเดี๋ยวความมันในรุ่นเก่งใหญ่นะครับมาแล้วเป็นรถเก๋งนะครับ OPOK นะครับติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษได้เลยนะครับ พี่หนึ่งนะฮะพี่หนึ่งไม่ต้องห่วงครับพี่หนึ่งยังอยู่ฮะนิพนธ์โคศรีนะครับ OF11 นะครับตอนนี้ในนี่เป็นการ Battle for P4 นะครับระหว่างเขมรัตน์ซ้อนพุทธานะครับกับจตุรนต์เอี่ยมรอดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ดูมาเป็นเพื่อนกันครับหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณนะฮะแหมถึงจะเย็นแล้วตั้งแต่เช้าเย็นๆก็คนดูยังเยอะอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจกันครับกับการแข่งขันครับทำให้นักแข่งนะมีกำลังใจนะครับ เอาแล้วครับกระโดดเข้ามานำยาวครับมาตอนนี้ครับแหมสเปซปัมเปอร์ฮะโชว์เลยทีเดียวครับนี่ฮะ คันนี้ครับพี่พีทใช้อยู่นะครับตอนนี้ครับมาอยู่ในมือนี่ครับจตุรนต์เอี่ยมรอดหรือเจ้าแจ็คเลสซิ่งครับนี่ฮะขับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับ ไปครับไปครับเห็นไหมฮะให้รู้เลยครับว่าเครื่องยนต์ของ Isuzu นี่เหนียวแค่ไหนครับวิ่งมาทั้งหลายรอบแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณธิติวัฒน์ด้วยนะครับบอกว่ามันจริงๆวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคุณธิติวัฒน์เนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่เช้า เอาแล้วครับกองเชียร์ของพี่หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งประสิทธิ์กันยางครับนี่ครับผู้จัดการอะไรเนี่ยผมมองไม่ทันนี่ครับหนึ่งประสิทธิ์กันยางครับ เข้ามาแล้วครับนำยาวๆครับตรงนี้ยังไม่มีใครกดดันกับหนึ่งได้เลยนะครับหนึ่งถือว่านำยาวมากนิพนธ์คชศรีนะครับและตามมาห่างๆครับเจ้าปอนครับอริศักดิ์สุขสว่างครับ จากไว้นะครับเรียกว่าปีนี้ผู้สนับสนุนใหม่ของปอนคือไว้ออโตโมทีฟลิควิดครับ ต้องขอบคุณเลยนะครับแทนนักแข่งเลยครับเพราะว่า คุณโน้ตนะฮะ กิติรัตน์พัชมหิตนะครับแหมเล็งเห็นถึงกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับแล้วร่วมสนับสนุนทำให้นักแข่งนะมี กำลังที่จะมา ขับสู้นะครับ สุดยอดครับนี่ครับใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์นักแข่งนะครับคุณเห็นแล้วนะครับ นี่คุณสามารถทำการตลาดได้นะครับในสื่อโซเชียลแบบนี้นะครับรถของคุณนะครับรถของนักแข่งนะครับนักแข่งก็จะได้มีแรงมาขับแข่งนะครับ นี่สปอนเซอร์ท่านใดที่สนใจนะครับลองติดต่อเข้ามาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งนะครับอย่างเราเองนะครับเข้าไปสู่ปีที่16แล้วนะครับต้องบอกเลยนะครับเราก็มีสปอนเซอร์ใจดีนะครับ มาตลอดการแข่งขันนะครับ อ้าวไฟอีทไปไหนมาครับ
โอ้โหไป
อ๋อไปมอบรางวัลใช่ไหมเป็นไงฮะรู้สึกเป็นไงฮะ
ใช่ครับผม สนุกมากครับวันนี้
นั่นแหละครับ
และนี่ครับเป็นไงบ้างครับพี่ป๊อปเราเสียๆของเรา
โอ้เสียพัดอันนี้แค่เสียพัดลังนกคนเดียวฮะคนอื่นยังไม่ค่อยจะอยู่แล้ว นะครับเสียพัดลังนกนะครับ
เสียหนึ่งยังอยู่ไหมครับเสียหนึ่ง
เสียหนึ่งวิ่งนำยาวแล้วครับวิ่งนำยาวๆอ้าวทำไมรถแผ่วลงไปครับเสียพัดเข้าเกียร์ไม่ได้เฉยเลยครับพอทักมาเท่านั้นแหละครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห แจ็คงงเลยครับจตุรนต์บอกอะไรเหรอมีอะไรเหรออ๋อขออนุญาตแซงแล้วกันนึกว่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้โหกลายเป็นว่า เขมรัตครับรถมีปัญหาครับตกลงไปเฉยเลย นะครับ
เอาครับฝากนะครับรุ่นต่อไปครับ OPOK ครับมาติด ที่ปากทางพิษในเวลานี้ได้เลยครับ
นั่นแหละครับประกาศไปเลย
เนี่ยครับ รุ่นใหญ่ของรถเก๋งนะครับ
นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นส้มหล่นไปแล้วครับจตุรนต์เอี่ยมรอดครับอยู่ดีๆเสียพัดลังนกครับรถมีปัญหา ดับไปเลยแผ่วไปเลยครับแม่ไม่น่าเชื่อครับวิ่งมาดีๆอยู่
โอ้โห
นะครับรายการดีๆนี่ฮะต้องมาจอดเลยอ่ะนะครับเสียพัดมาแล้วครับนี่ครับผู้นำครับ
โอ้โหนี่ครับเสียพัดและนี่ครับเสียหนึ่งมาแล้ว
พิพลโคตรศรีครับ
หนึ่งประสิทธิ์กันยาง
1ประสิทธิ์กันยางนั่นแหละครับแล้วตามมาไกลๆนะครับก็คือเจ้าปอนครับ
แชมป์เก่านะครับอดิศักดิ์สุขสว่าง
นะครับ ใช่ครับนี่ครับวิ่งมาหล่อๆนำยาวๆแล้วครับเมื่อวานมีคนบอกว่าอะไรนะชื่อหนึ่งต้องออกที่หนึ่ง
ใช่ครับ
และต้องจบที่หนึ่งนี
ใช่ครับ
่
ทำคอนเทนต์ครับ
ใช่ฮะเพอเอิญว่าผมชื่อ7ฮะเลยจบที่7ฮะออกที่7ฮะ <laughs> อย่าทำเป็นว่าเล่นๆนะครับปอนนี่ไว้ใจไม่ได้นะครับพี่หนึ่งครับ นะเห็นอย่างนี้นะฮะดูครับเขาชิดเข้าไปเรื่อยๆชิดเข้าไปเรื่อยๆชิดไปเรื่อยแล้วก็ปอนเวลาดีด้วยนะครับ1 นาที 14เร็วกว่า1นะครับบอกก่อนเลยครับและเหลืออีก3รอบครับประมาทไม่ได้นะครับประมาทนี่โดนนะครับ อย่าเห็นว่าอดิศักดิ์สุขสว่างอยู่ไกลขนาดนั้นครับคุณผู้ชมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมบอกแล้วครับ Racing Car Thailand ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ต้องขอขอบคุณเลยครับไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทยครับ Schaeffler ครับชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันนะครับอีซูซุครับพลานุภาพไร้ขีดจำกัดไว้ Automotive Liquid ครับเพราะรักรถจึงไว้ใจ PTT Lubricant BRC Racing Cut AKANA CarbonWizard R7 High Quality 2 Nitto Racing Performance ECU Shop Gift by ต่อสยามและผ้าเบรก Nexter ครับนี่ เห็นไหมครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทั้งหมดเลยนะครับ ดูครับใกล้เข้ามาอีกแล้วครับแต่หนึ่งก็ยังไม่พลาดนะครับตอนนี้ เหลืออีกเพียงแค่รอบสองรอบเท่านั้นครับดูเจ้าปอนครับแหมบินเข้ามาครับถ้าเมื่อวานรถไม่มีปัญหาเขาออกที่หนึ่งเนี่ยเขาออกคู่กันเนี่ยสนุกแน่
ใช่ครับ ใช่ครับคู่นี้ครับมันตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
นี่ ใช่ จริงๆก็ เขาเรียกว่าออกจากสุดท้ายนะขยับขึ้นมาได้ขนาดนี้ ครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับเหลืออีกรอบสุดท้ายครับ
เดี๋ยวนะฮะเอาที่สบายใจเขาบอกว่า17จรวดพีระโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห
ตายแล้วต้องมีจรวดด้วยเหรอครับเนี่ยแม่ อะไรครับคุณอะไรพัชรีบอกว่าซื้อ7 นาทีด้วยหรือเปล่าครับโอ้โหเดี๋ยวคุณหมายถึงอะไรเซเว่นใช่ไหมฮะ แหม เอานี่ครับพี่โก้ครับแสนสุกัญญาครับหมายเลข56ครับเป็นอันดับ3 overall ครับจากแสนสุกัญญาและคอมแพคเบรกครับ แสนสุกัญญานี่อยู่แถวแถวบางแสนนะปาอีทถ้าเราไปกินข้าวหลามนะไปเน่นเลยไปหาพี่โก้
อ๋อ แสนสุขนะครับ
ใช่แถวๆนั้นเลยพี่โก้ดูแลอยู่นี่ดูไงครับเหมือนพี่โก้รู้เลยฮะพอพูดปุ๊บปาอีทนี่เดี๋ยวพี่ตามให้ดูนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โหลีลา โอ้โห
พี่โก้แอบได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ใครบอกพี่โก้แหม ข้าวหลามต้องหนองมนครับแต่ถ้าแสนสุขการยางต้องพี่โก้ครับแม่ร้ายจริงๆ
และนี่ครับโอ้โหพี่โก้ครับ
<laughs> มี
อยู่อันดับที่3ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
คุณผู้ชมครับถามว่าเขาเบรกบ้างไหมครับ เขาเบรกสิครับแต่เบรกน้อยฮะถ้าเบรกเยอะก็แพ้เลยครับเบรกน้อยๆฮะ
กลัวเปลืองพระเบรกหรือเปล่า
<laughs>
และนี่ครับอันดับที่1ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วสำหรับนิพนธ์โคตรศรีรับธงตามหมากลุกไปตามด้วย98อดิศักดิ์สุขสว่างครับ
เรียบร้อยครับ1ประสิทธิ์การยางครับจบไปแบบนี้ นี่ก็จะปอนครับ นี่หมายเลขนี่ครับกำลังเข้ามาแล้วครับอันดับ3ครับพี่โก้ครับ พี่โก้แสนสุขการยางครับกำลังจะรับที่3ไปเกียรติศักดิ์ชูจรนะคำนี้นะฮะ เรียบร้อย จริงๆคุณผู้ชมครับรถเยอะนะครับแต่ว่ารถมีปัญหาไปตั้งแต่เมื่อวานจริงๆรถเยอะเลยรุ่นนี้ไม่ได้น้อยนะครับบอกก่อนแต่ว่าหลายๆคันมีปัญหาครับแข่งไม่จบนะครับ
และนี่ครับ The Winner ของเราครับนิพนธ์โคตรศรี Best Time 0114ครับ1ประสิทธิ์การยาง โอ้โหเรียกว่าสุดจริงๆครับสำหรับพี่หนึ่งประสิทธิ์นิพนธ์โคตรศรีครับ และนี่ครับ Red Result ครับอันดับยังไม่เป็นทางการครับอันดับที่1ครับเบอร์17นิพนธ์โคตรศรีอันดับที่2 98อดิศักดิ์สุขสว่างอันดับที่3เกียรติศักดิ์ชูจรอันดับที่4จาตุรนต์เอี่ยมรอดและอันดับที่5กิติศักดิ์ชาตพันธ์วิทยาครับ โอเคครับตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมแล้วเชิญชมไฮไลท์กันครับ
อะไรครับบรรยากาศปาร์คเฟิร์มครับนี่ฮะผู้จัดการอะไรตั้มดีเซลเหรอ นี่แหละฮะโฉมหน้าครับที่1ครับ นิพนธ์โคศรีครับ1ประสิทธิ์การยางครับกองเชียร์เยอะทีเดียวและตามมาด้วยเจ้าปอนครับอดิศักดิ์สุขสว่างนี่ครับ1ครับ1โอ้โหทักทายแฟนๆหน่อยหนึ่งเอ้ยนี่สวัสดีทุกคนครับแหมเขาบอกว่าชื่อ1ต้องได้ที่1สินะครับแล้วที่2ก็เป็นดักไว้นะครับนี่ครับเจ้าปอนครับ ปอนสปอร์ตไทยพัทยาสู้สู้ปอนเอ้ยแหมขนาดออกมาขนาดนี้ได้ดีสุดยอดแล้วครับปอนถ้ารถไม่มีปัญหานะนี่ฮะปอนสปอร์ตไทยพัทยาจากไว้แล้วก็ดีครับพี่โก้ แสนสุขการยางนี่ครับนี่ครับแสนสุขการยางคอมแพคเบรกครับสุดยอดครับพี่โก้มาจบดีเลยทีเดียว แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าแจ็คนะครับจตุรนต์เอี่ยมรอด นะครับแจ็คเรสซิ่งนะครับตรงนั้นในรถของ PTT นะครับ เสียดายแทนเสียพัดแม่ นะครับ ออกมาถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้าครับมาครับนี่ฮะ โอ้โหเจ้าแจ็คเรสซิ่งครับเสียแน่ฮะแม่ เจ้าเอ็กครับเจ้าเอ็กกันโลครับมาฮะอ้าวถ่ายรูปร่วมกันครับมาถ่ายรูปร่วมกันเอาละครับเดี๋ยว OP ครับรถ รุ่นใหญ่ของเก่งมารออยู่แล้วครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ